สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเดอะแมวดำนำโชคเก้าเก้าเก้านะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมแม่สาวจนสลัดตาเดียวนะครับ วันนี้ขยี้ที่สามแปดแปดโกนะครับ วันนี้มีทุนน้อยๆ เอาใจคนทุนน้อยหน่อยนะครับ ให้คนทุนน้อยเข้ามาดูจะได้สะใจกันไปตามกันนะครับ วันนี้มีเจ็ดร้อยนะครับ
Okay.
โอเค เบสสิบสองนะครับ ไปก่อนนะครับ เบสสิบสองไปก่อนสิบทีจัดไปสามสิบจัดไป จัดไปครับ มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับสามสิบทีจวดๆนะครับ scatter จะเข้าหรือเปล่านะในสามสิบทีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาดิ มาดิครับ ต่อเนื่องให้หน่อยครับ เออ โอ้ scatter มาไหม ข้างบน ข้างบน ข้างบนสองตัว นั่นไง นั่นไง โอ้โหเอ้ย ไม่ออกให้กูเลย โอ้โห เสียดาย แหม scatter นี่ไง ไม่ต้องเสียดายมาแล้ว โอเค มาครับ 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 อ่า เอาอันไหนดี เอาอันไหนดี อันนี้แล้วกัน โอเคครับ ครึ่งๆนะครับ เอาแบบกลางๆพอนะครับ จัดไปสิบเท อุ้ย มาดิ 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 รางวัลก้อนโตแปดร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ มาครับ อ้าว ตอนนี้บวกมาแล้วนะครับ เท่าตัวนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ เท่าตัวแล้วนะครับ มาเลยครับ เหลืออีกสี่ทีครับ ไปต่อ ยังไปต่ออยู่นะครับ เหลืออีกสิบทีนะครับ เอ้ย เหลืออีกสามทีนะครับ
Excellent.
มาดิ ช็อตนี้รู้เรื่อง สวยๆนะครับ สามทีสุดท้าย เข้าไหม เข้าไหม ที่สุดท้าย เข้าไหม ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย หนึ่งพันสิบสี่ ไอ้ยา สวยงาม เรียบร้อยนะครับ การบวกครั้งนี้ก็เท่าตัวเรียบร้อยนะครับ มา ลดเบสมาหน่อย แปดพอ นะครับ วันนี้ตามสไตล์คนทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยเบสน้อยนะครับ ค่อยๆปั่นไปแบบชิวๆนะครับ สไตล์ชิวๆของพี่แมวนะครับ มาครับ เบสต่ำสุดครับ อืม เออ เข้าทุกดอกนะครับ พอปรับเบสต่ำแล้วแม่งเข้าทุกดอก แม่งเข้าทุกดอกเลยนะครับ มาเด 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 คิวต่อเนื่องไปจ้า อืม อืม เงียบ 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 อืม คิวมาอีก อืม อืม อ่า มาดิครับ มาดิครับ เหมือนจะเงียบนะครับ ทรงนี้เหมือนจะเงียบนะครับ อย่างเงียบนะครับ เงียบแล้วผมเปลี่ยนเกมเลยนะ เงียบแล้วเราต้องเปลี่ยนเกมนะครับ
Nice.
ไปเกมอื่นนะครับ อ่า เราดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะเงียบไหมนะครับ เออ เงียบจริงว่ะ เห็นไหม อย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเกมนะครับ ต้องขอตัวอนุญาตเปลี่ยนเกมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้เราก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุนเท่าตัวกว่านะครับ จากเจ็ดร้อยนะครับ บวกมาเป็น พันหกร้อย นะครับ โอเค วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอครับ กับเกมนี้ กับ ทุนน้อยบวกหนึ่งเท่าตัวนะครับ โอเค งั้นพี่แมวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปจวดๆให้ดูอีกนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ